น้ำมันพืชทอดแล้วแบบไหนที่สามารถขายได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำมันพืชที่สามารถขายได้นะครับผม น้ำมันพืชนะครับหลังจากที่คุณทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมอยากให้คุณนะครับช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมแบบนี้นะครับและคุณสามารถนำมาขายผมได้เลย ถ้าใส่ขวดมาแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ 14 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณอยากขายให้ได้แพงมากขึ้นนะครับผมอยากจะให้คุณนะครับนำกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มเลยครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บพร้อมปี๊บนะครับขายพร้อมปี๊บผมซื้ออยู่ปี๊บละ 260 บาทนะครับผมและสำหรับปี๊บน้ำมันพืชนะครับผมจะขอเป็นปี๊บที่ไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็ไม่ผุนะครับและที่สำคัญนะครับบริเวณปากปี๊บนะครับต้องไม่มีรอยเจาะมาเด็ดขาดนะครับขอเป็นปากสวยๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยจะซื้ออยู่ปี๊บละ 260 บาทนะครับผม แล้วก็สำหรับน้ำมันพืชที่เราไม่ได้รับซื้อนะครับคือน้ำมันพืชที่เป็นไขๆแบบนี้นะครับผม น้ำมันพืชที่เป็นไขแบบนี้นะครับไม่สามารถขายได้นะครับผมคุณลูกค้าครับน้ำมันพืชที่เป็นไขแบบนี้นะครับไม่สามารถขายได้นะครับผม สำหรับร้านของผมนะครับอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอดพีคอนโดนะครับแล้วถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกนำขยะมาขายให้กับผมที่ร้านเนี่ยผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมลูกค้าสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆของผมมาได้เลยนะครับคุณ add ไลน์ผมมาที่ ID Line นะครับ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับคุณลูกค้านะครับสามารถ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ